สวัสดีค่ะ 안녕하세요 여러분. 네, 오늘 저희 대사관 앞에 나와 있습니다. 오늘도 네, 오늘 저희 손님 결혼 비자 나오셔가지고 여권 받고 오늘 한국으로 이제 출발할 거예요. รอนานไหมคะ
รอ4 เดือนค่ะ
รอ4 เดือนนะคะไม่ทราบว่าของเคสคุณลูกค้าเป็นเคสอะไรคะ
<chuckles> เคยเวอร์วี 15 ปีค่ะ
เวอร์วีมา
<chuckles>
15 ปีนะคะ ก็ถือว่าแบบสุดยอด <laughs> สุดยอดมากเลยค่ะ แบบผ่านไปแบบปังๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนยื่นนะคะเราได้มีการยื่นใบสอบภาษาอะไรบ้างไหมคะ
อืมไม่มีค่ะ รอผลสอบ
ก่อนหน้านี้ก็เคยยื่นสมัคร Topik ไปด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ แจ้งไปแล้ว <chuckles> สิ้นเดือนถึงจะได้ผล แต่ก็ออกก่อน <chuckles>
ใช่ค่ะ ก็คือตอนยื่นนะคะไม่ได้มีใบสอบอะไรต่างๆเลยนะคะ และก็ตอนนี้อะค่ะผลก็อนุมัติไปเรียบร้อยแล้ว แล้วทำไมถึงเลือกใช้บริการกับทาง KT Visa คะ
ก็เห็นรีวิวดีค่ะ <chuckles> รีวิวดีแล้วคนผ่านเยอะ
ค่ะ คุณลูกค้าก็เลยเลือกมาใช้บริการกับทาง KT Visa ด้วยทางเราก็ต้องขอบพระคุณที่เลือกใช้บริการกับทาง KT Visa นะคะ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
และก็สุดท้ายแล้ววีซ่าเราออกรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ดีใจค่ะ <chuckles> ผ่านแบบรวดเดียวครั้งเดียว <chuckles>
ทางสามีว่ายังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะ รออยู่ <chuckles>
รออยู่เดี๋ยวคืนนี้นะคะ จะบินไปเจอสามีกันแล้วนะคะทุกท่าน
ค่ะ <chuckles>
ค่ะยังไงก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles>